สวัสดีครับ ผมชื่อนายอดิศักดิ์ ภู่อร่าม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสินทายมันเพ็ญ
วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอการวางแผนโครงงาน ธุรกิจที่เราจะนำเสนอก็คือการรับจ้างทำเว็บไซต์
อ่านนี้เลย อ่านนี้เลย เดี๋ยวอ่านเพราะ
หนึ่ง ศึกษาหลักการของแนวคิดธุรกิจดิจิทัลและ Business Model Canvas Business Model Canvas มีทั้งหมด เก้า อย่าง คือ หนึ่ง ลูกค้าคือใคร สอง คุณค่าของสินค้าและบริการ สาม ขายผ่านช่องทางไหน สี่ การสร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้า ห้า มีโครงสร้างรายได้อย่างไร หก ทรัพยากรของบริษัทคืออะไร เจ็ด กิจกรรมที่ขับเคลื่อนธุรกิจคืออะไร แปด คู่ค้าคือใคร เก้า ค่าใช้จ่ายหลักของธุรกิจคืออะไร สอง สำรวจปัญหาที่พบในวิทยาลัย บุคคลทั่วไปขาดความรู้ในการสร้างเว็บไซต์ เช่น นักเรียนนักศึกษา หรือชาวบ้านที่ต้องการสร้างเว็บไซต์ แต่ไม่รู้วิธีและไม่มีเครื่องมือหรือผู้ช่วยในการสร้าง ทำให้เสียโอกาสในการสร้างรายได้ หรือเผยแพร่ผลงานออนไลน์ เช่น ขายของทางออนไลน์ สาม เลือกปัญหาหนึ่งและสร้างแนวคิดธุรกิจดิจิทัลเพื่อแก้ปัญหานั้น ลำ
สี่ ออกแบบจำลองธุรกิจโดยใช้ บี เอ็ม ซี หนึ่ง กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย บุคคลทั่วไปที่ต้องการเว็บไซต์ส่วนตัว สอง คุณค่าบริการ ออกแบบเว็บไซต์สวยงามตามความต้องการ สาม ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า โซเชียลมีเดีย เฟซบุ๊ก เพจ ไอ จี ติ๊กต็อก สี่ ความสัมพันธ์ของลูกค้า รายงานความคืบหน้าเป็นระยะ ห้า รายได้หลัก รายได้จากการทำเว็บไซต์ตามโปรเจกต์ หก ทรัพยากรหลัก ความรู้ด้านการเขียนเว็บไซต์ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส Java ซี เอ็ม เอส และอื่นๆ เจ็ด กิจกรรมหลัก วิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า ออกแบบ และพัฒนาเว็บไซต์ ทดสอบและแก้ไข สื่อสารกับลูกค้า และให้บริการหลังขาย แปด คู่ค้า เพื่อนร่วมทีม เก้า ค่าใช้จ่ายหลัก ค่าอินเทอร์เน็ตและค่าไฟ
ห้า ทดลองวางระบบหรือแพลตฟอร์มจำลอง เช่น หน้าร้านหรือแอปร้านค้า การนำเสนอของเราจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ